รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพานะครับลำโพงในตัวนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะฮะ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ Sony Japan โมเดล เอ่อ ที ซี เอ็ม แป๊บหนึ่งนะครับ ที ซี เอ็ม ขีดสี่สิบแปด นะครับ ที ซี เอ็ม ขีดสี่สิบแปด นะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สอง ก้อนนะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สอง ก้อนนะครับ มีช่องเสียบไฟ ดี ซี ด้านข้างนะฮะสามโวลต์นะครับ อันนี้ไม่ได้ลองให้นะฮะ ลำโพงในตัวด้านหลังเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือเลขเคาน์เตอร์ไม่เดินแค่นี้นะครับ หูฟังเสียงออกปกตินะฮะ มีช่องไมค์นะครับ ตัวนี้มีตัวปรับเสียง แล้วก็ปรับระดับความเร็วช้ามอเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังฟังเพลงนะครับ ตัววอลลุ่มขึ้นลงปกตินะครับ อันนี้ปรับเสียงนะครับ เสียงมันจะ drop ลง อันนี้เสียงจะกังวานนะครับ มีสายคล้องแขนนะครับ
花が咲く
ก็ซ้ายก็ขวาได้หมดนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้กอขวา แจ้งตำหนิก็คือเลขเคาน์เตอร์ไม่เดินแค่นั้นเองนะครับ ปรับช้าเร็วมอเตอร์ทุกอย่างได้ อันนี้กอขวานะครับ กอซ้ายได้หมดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกอขวาไปที่เพลงก่อนนะครับ ปรับช้าเร็วได้ เลื่อนด้านซ้ายจะปรับช้า ขวาจะปรับเร็วนะครับ ตรงกลางจะเป็นมาตรฐานนะครับ จะมีขีดอยู่ตรงกลางอยู่
誰も知らない瞳閉じれば浮かぶ笑顔、私は恋しい帰ら
ตัวนี้สถานะไฟไม่ติดนะฮะ สถานะไฟไม่ติด แต่เทประบบเทปใช้งานได้ปกติหมดนะครับ
くともこの幸せ。
โอเค หัวองค์หัวอ่านทุกอย่างลูกยางดีหมดนะครับ นะครับ เนี่ยฮะ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ